นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับวิธีการอ่าน เวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับ นี้ในเวอร์เนียร์คาลิเปอร์เนี่ยนะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะมี ปากวัดในนะครับ ปากวัดนอกนะครับแล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็น นะครับ ใช้สำหรับวัดบ่านะครับส่วน ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นการวัดลึกนะครับ ทีนี้ในการอ่านนะครับวันนี้ก็จะมาอ่านเฉพาะสเกล ที่เป็นมิลลิเมตรนะครับก็คือสเกล ที่อยู่ด้านล่างนะครับ นะ สเกลก็จะมีอยู่สองส่วนก็คือที่เป็นสเกลหลักนะครับสเกลหลักก็คือศูนย์นะครับสิบ ยี่สิบนะครับ ส่วนสเกลเลื่อนก็คืออยู่ด้านล่างนะครับก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามไปนะครับไปจนถึง นะครับสิบ นะครับสำหรับเวอร์เนียร์ตัวนี้นะครับก็จะมีค่านะครับ ความละเอียดนะครับที่ระบุไว้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ นะครับว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็คือเวลาเราอ่านค่านะครับ ตัว ค่าที่ได้นะครับก็จะลงท้ายด้วย ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์ สี่ ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ สำหรับ ตัวอย่างนะครับวิธีการวัดนะครับสมมุติ มีชิ้นงานอยู่นะครับหนึ่งชิ้นนะครับเป็น คลิปนี้กระดาษนะครับเราต้องการทราบ นะครับ ความหนาของส่วน ตัวนี้นะครับ เราก็เอาปากวัด นะครับปากวัดนอกนะครับคีบนะครับ นะครับจากนั้นเราก็อ่านค่านะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะได้ค่าอยู่ที่ สิบ ห้า นะครับสิบห้านะครับ ดูนะครับ ค่าที่ได้นะครับตอนนี้อยู่ที่สิบห้า นะครับก็คือยังไม่ถึงสิบหกนะครับเห็นไหมครับศูนย์ จะยังไม่ตรง นะครับขีดที่สิบหกนะครับ นะเราก็จะไล่มาตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับห้า หก จนถึงสิบนะครับสิบเอ็ด สิบสอง นะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ ส่วนศูนย์ตัวนี้นะครับยังไม่เลยขีดที่สิบหกเห็นไหมครับ นะยังไม่เลยขีดที่สิบหกนะครับ พอยังไม่เลยในลักษณะอย่างนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่า ขีด ของสเกลเลื่อนเนี่ยนะครับขีดไหนที่ตรงกับ ขีดของสเกลหลักมากที่สุดนะครับก็ไล่แถบดู นะครับก็จะไล่ดู นะครับ ก็มา อยู่ที่ นะครับ ส่วนของ เก้านะครับ เก้า นะครับ นะตอนนี้เราอ่านค่าได้นะครับ สิบ ห้า นะครับ จุด ขออภัย สิบห้าจุดศูนย์ นะครับ บวกด้วย นะครับ บวกด้วย นะครับ เราดูสเกลเลื่อนต่อนะครับ สเกลเลื่อนก็คือจะอยู่ที่อะไรครับ เป็นจุดทศนิยมนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ จุดนะครับ ศูนย์ จุดอะไรครับ ตรงมากที่สุดก็คือ ศูนย์ จุด ศูนย์จุดเก้า นะครับ อ่า ทีนี้ใน ศูนย์จุดเก้า เนี่ยนะครับ ระหว่าง ศูนย์จุดเก้า จนถึง ศูนย์ ตัวเนี้ยนะครับ ขีดไหนที่ตรงที่สุดของสเกลเลื่อนกับสเกลหลักที่ตรงกันมากที่สุดนะครับ เท่าที่ผมดูก็คือนะครับ ขีดที่ ขีดที่สองนะครับ ขีดที่สอง ซึ่งขีดที่สองเนี่ยก็จะมีค่านะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ งั้นเราก็เอาทั้ง สาม ตัวเนี่ยนะครับมารวมกัน ก็จะเป็น สี่ นะครับ เป็น เก้า เป็นจุด สิบห้า นะครับ ค่าที่อ่านได้ก็คือ สิบห้าจุดเก้าสี่ หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นทริคหรือวิธีการนะครับ สั้นๆในการอ่านค่านะครับ เราก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับนะครับพวกเราทุกคนนะครับ สวัสดีครับ